สวัสดีค่ะอยู่กับสาวพิมพ์นะคะ หรือทางช่อง YouTube สาวพิมพ์คนโคราชนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูกันนะคะว่า ตอนเช้าหนึ่งวัน ตอนเช้านี่เราทำอะไรกันบ้าง เช็คอะไรกันบ้างนะคะ ก็เฒ่าแก่ก็จะนั่งคุมงานเฒ่าแก่นั่งคุมงาน ถ้าลูกน้องไม่ลุกมาทำวันนี้ปลุกแต่เช้าเลย นอนเฝ้ารถ ยา
ใช่เนี่ย
ฮะ
ภาพพจน์ไม่ดีนี่
<laughs> วันนี้เราก็ อัจจระบีเช็ครถนิดๆหน่อยๆนะคะ วันนี้เขามาอยู่บ้านก็ มาเช็ค รถก็ไม่ต้องถามนะคะทำไมเป็นสภาพนี้ ก็ไปลงเกี่ยวเขาน้ำลึกมานะคะเขานอนน้ำ
พอเกี่ยวน้ำ
โอ้เขาเกี่ยวเขาในน้ำ ก็จะมีน้ำไหลออกมาแบบนี้ <laughs> สภาพนั่นก็อีกคันนึงค่ะ น้ำไม่ลึกดอกเคียงหัวเขา
น้ำมิแทก
ฮะ
น้ำมิแทก
น้ำมีอะไรนะ
น้ำมิดแท็ก
อ๋อน้ำมีแทก
น้ำมิแทกน้ำไม่ลึกหรอกน้ำมิแทก
โอ้ น้ำเคียงหัวเขาแต่ลงไปแล้วมีแทก
เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเขาว่าอย่างนี้
เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำมาเลย
เขาคำน้ำคำ
ไม่ใช่ดอกน้ำทุกคำเลยแหละ ทำยังไงเป็นสภาพนี่ดอก คันนี้ชอบจระบีพอแต่อัดเข้าไปแล้วก็วิ่งใส่สายพานเหม็นกลุ่ม
เห็นไหมครับไม่เท่าไรครับลื่นผม
ลื่นพร้อมมีควันออกพร้อมแล้วก็ว่าอะไร
พอ
อ้าวทำไมคันหนุนเงียบแถวเรา ปู้ มีใครอยู่ไหม <laughs> ทำไมเงียบกันแท้ตรงนี้ เขาว่าอยู่นะได้ยินไหม
ธรรมดารถนักเรียน
อ๋อรถนักเรียนอันนู้นรถอะไรล่ะ
ดูคุณครู
อ๋อนั่นรถคุณครู ยังเอ้ยรถนักเรียนอายนักเรียนหลายกว่าอีก
เดี๋ยววันละ3 4
คันนี้รถนักเรียนคันนู้นรถคุณครู คุณครูอายเล่นแต่น้ำเว้ย
คืนแมนต่อเสียเป็นลัง มีของมันไม่นอนเนี่ย
ไม่ใช่ทำงานดึกเนี่ย
แสงมันหน้าตาดีมันได้หวย
นี่นะคะเราก็กำลังเช็ครถเตรียมพร้อมจะออกลุยงานต่อ ไม่เอาเยอะแล้วนะคะรถบ้านสาวพิมพ์เอาวันละ20 ไร่พอ20 ไร่บวก3 ที
กินมากกว่าปะ กินเหมือนกันไง
มีสองตัวเลยใช่ไหม
อยู่ก็รถเกี่ยวมันต้อง เห็นทุกอย่าง
วันนี้เราจะไป
ออกตัดเชื่อม
สองตัวเลยกันเลยเนี่ยไปลงอยู่บนเดียวกันเนี่ย
อยู่อาจจะอยู่ไกลกัน
วันนี้เดี๋ยวจะพาไป ติดตามมนัด เราจะไปลุยลุมไทยเจริญนะคะวันนี้
ขออยู่ด้วยกันแน่จักวันแน่คิดถึง
เมื่อวานนี้เราแข่งกันกับไทยเจริญนะคะไม่รู้ว่าใครแพ้หรือใครชนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปจวดโตคางไทยเจริญนั่นแตกไหม
ไอ้จะเล่นจอดดูเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะไปสู่กันกับไทยเจริญ โอ้ยอยากเจอแท้ๆไทยเจริญการช่างนี่
แต่จะเล่นจอดดูอยู่ว่าเกี่ยวติดไทโล
เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไป
แต่มันหมดแรงมันดันใหญ่ดันเอง
มนัดก็อยากเจอมนัดก็อยากเจอปานเจริญคือกัน
เหนื่อย เหนื่อย
มนัดอยากไปเกี่ยวคู่กันก็ไทยเจริญเอ้ยก็ไทยเจริญแล้วก็ปานเจริญน่ะ
เหนื่อย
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 เป็นไอ้ยังเหนื่อย
นะแต่ว่าจะเหนื่อย
เหนื่อย
เออแน่
เราไม่ได้หันไปอยู่หัวคณะคือเขา
ไปดันโชว์อายเขาค่ะ
ดันโชว์อายเขาอีก
อ้าวเขาดันโชว์เราก็ เราอันนั้นไม่ดีเราก็ค่อยๆไปไอ เขาเรียกอะไรปั๊มเครื่องไม่ดีก็ค่อยๆไปอย่าไปอัดแรงสู่เขา
อัดไม่ได้หรอกรถผมมันไม่แรงแต่รถผมมันคล่อง
เลือด
รถไม่แรงไม่มีแรง โอ้เขาจับแรงแน่ในกระบี่ จับกันสองมือเลยนี่
เที่ยง
เสียนี่จับสองมือ
เที่ยง
เขาปั่นก้อนน้อยๆนะ บวกเขา
ตอบผู้ใหญ่
ว่าเราไปเกี่ยวอยู่หน้าไหวเกียรติหนู
ก็สาย โรงงานสายจะลึกเพราะมัน
อันนี้สองของร้านครับปวด
นี่ เชิงเหงาเด้
ไอ้จะลึกเก็บเพราะวันอ่ะ
เหงาเด้น่ะ
วัน 20 ไร่ก็อยู่ได้แล้ว
เออ วันหนึ่ง20 ไร่พอไม่เอาเยอะ
เสียงอะไรแว่วๆมาจากฝั่งนู้นเนาะ
เหงาแหละดูออก
ฟังนุ่น5 โมงค่ำไม่ได้สบายโมงหมด ข้าวเลือดเสีย
<laughs> เตรียมโอกเตรียมอากเดตอนค่ำแล้ว
ไอ้ก็เคยเลยเพราะนาสื่อเดียวร่างหนึ่งมาหลอย
นี่แค่เดียววันละ10 กว่าไร่กูยังอยู่ได้เลย
เอาจริงๆอะเด
ไม่เจอ
ก็ไปทำก็ไปสร้างชื่อเสียงไว้เนาะ
รถเป็นโซมไม่ว่าเราเลย อยู่ได้